เออ ว่าแต่ ทำงานอะไรกันบ้างล่ะตอนเนี้ย
เราสามคนนะคะอาจารย์ทำงานอยู่ที่โรงแรม Do indy ค่ะ เป็นโรงแรมที่ดังและก็ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลยนะคะอาจารย์ ดิวเนี่ยทำหน้าที่เป็น front ค่ะอาจารย์ วันๆเนี่ยเจอแต่ลูกค้าฝรั่งอุ้ย speak อังกฤษทั้งวันเลยค่ะ แบบที่อาจารย์สอนเลยค่ะ
ส่วนลิ้นนะคะ ตอนนี้ลิ้นก็ทำเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชี ก็เรียนตัวเลขมายุ่งอยู่กับตัวเลขทั้งวันเลยค่ะอาจารย์
ส่วนผมครับเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลครับ พนักงานทุกคนในโรงแรมนะครับอยู่ในกำมือผมทุกคนเลยครับอาจารย์
อืม แล้วแนนล่ะจ๊ะ
คือ
แนนไม่ต้องพูดมากหรอก เป็นแค่พนักงานในบริษัทเล็กๆอ่ะ อาจารย์ก็ไม่ภูมิใจหรอกยะเงียบไปเลย
แล้วอาจารย์